สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวแนะนำการใล่น้ำมันนะครับโดยใช้น้ำมันเก่าที่เหลือจากการเปลี่ยนถ่ายครั้งที่แล้วนะครับ โดยวิธีการนี้นะครับจะใช้ได้ทั้งหมดเลยนะฮะกับทุกการเปลี่ยนถ่ายของเหลวที่เป็นน้ำมันนะครับ หรือแม้กระทั่งน้ำยา หม้อน้ำนะครับหรือว่าของเหลวทั้งหมดที่ใช้ในรถ ISUZU นะครับ โดยวิธีการนะครับให้เราเก็บ น้ำมันนะครับที่เราเปลี่ยนถ่ายครั้งที่แล้วเอาไว้นะครับโดยเขียนวันที่เอาไว้นะครับว่าเราเปิดขวดเมื่อไหร่ นะครับไม่ต้องสนใจนะครับว่าตัว น้ำมันของเราเนี่ยจะผลิตเมื่อไหร่แต่เราสนใจที่เราเปิดขวดเขาเมื่อไหร่นะครับให้เราเขียนวันที่เอาไว้นะครับแล้วก็เก็บไว้ในที่มิดชิดนะครับในอุณหภูมิปกติ นะครับอย่าให้โดนแสงและก็อย่าให้โดนความร้อนนะครับดีที่สุดเลยก็คือเก็บไว้ในโรงรถ นะครับแล้วก็เก็บไว้ในกล่องที่เป็นกล่องทึบๆหน่อยนะครับ ส่วนวิธีเก็บรักษาเดี๋ยวผม จะแสดงให้น้าดูในท้ายคลิปนะครับก็เก็บเอาไว้นะครับ ไม่ควรจะเกินถ้าเป็นน้ำมันเครื่องนะครับไม่ควรจะเกิน6เดือนนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์เนี่ยประมาณ1ปีหรือว่า12เดือนนะครับก็สามารถใช้งานได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกินจากนั้นก็ทิ้งไปได้เลยนะครับหรือว่าเอาไปใช้กับ การหล่อลื่น พวก อะไรก็ได้อย่างประตูหน้าบ้านหรือโซ่จักรยานโซ่มอเตอร์ไซค์อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ไม่สามารถที่จะมาใช้ ในระบบเฟืองได้อีกแล้วนะครับ ถ้าเกิน6เดือนสำหรับน้ำมันเครื่อง แล้วก็เกิน12เดือนนะครับหรือ1ปีสำหรับน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็น้ำมันเกียร์ นะครับ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับก็คือ หลังจากที่เราถ่าย น้ำมันในที่นี้จะเป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับแต่ใช้หลักการเดียวกันได้หมดเลยก็คือถ่ายน้ำมันของเดิมออกให้หมดก่อนนะครับรอให้เขาไหลสักพักนะครับต่อจากนั้นเราก็ ใช้น้ำมัน เก่าที่เหลือจากครั้งที่แล้วนะครับเติมเข้าไปในขวดในภาชนะอะไรก็ได้ที่เราเติมได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ นำไปเติมใส่นะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นเฟืองท้ายนะฮะก็เติมใส่เข้าไป เติมเข้าไปเรื่อยๆฮะเติมให้เขาล้นออกมาเติมให้เขาล้นออกมานะครับที่รูถ่ายนะครับแล้วก็รอเติมไปจนหมดเนี่ยฮะเราเหลือเท่าไหร่ก็ เติมไล่ให้หมดอะนะครับเพราะว่ามันก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็รอให้น้ำมันหยุดจากนั้นก็ เข้ากระบวนการเปลี่ยนถ่ายปกติก็คือขันน็อต ถ่ายปิดแล้วก็เติมน้ำมัน ตัวใหม่กลับเข้าไป นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการใล่น้ำมันกันครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นวิธีเก็บรักษานะครับผมจะใช้วิธีแบบบ้านๆเลยนะครับนี่คือวิธีเก็บรักษา ที่ ที่บ้านผมใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ของเหลวอะไรก็ตาม ไม่ใช่เฉพาะน้ำมันนะฮะทุกอย่างเลยนะฮะจะใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือใช้ถุงร้อนนะครับ เป็นแบบบางเกรดดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้นะครับ ไม่ต้องตัดนะครับนี่เป็นทั้งถุงเลยนะครับ วางเข้าไปก่อนนะครับ ต่อจากนั้นก็ใช้ฝานะครับ หมุนกลับเข้าไป หมุนให้แน่นเลยนะฮะแน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็เขียนวันที่เราเปิด นะครับ แล้วก็วันหมดอายุ นะครับ แค่นี้เองนะครับ ต่อจากนั้นก็เก็บรักษาไว้ในที่อุณหภูมิปกตินะครับ ต้องไม่โดนฝนนะครับ แล้วก็ไม่โดนความร้อน แล้วก็ไม่โดนแสง นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการในการไล่ น้ำมัน เก่านะครับ ที่เราถ่ายออกโดยใช้น้ำมันที่เหลือจากการเปลี่ยนถ่ายครั้งที่แล้วนะครับ น้ำมันตัวนี้ผมก็จะไปใช้ไล่น้ำมันในการเปลี่ยนถ่ายครั้งถัดไป นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ